ตื่นมาเช้าวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่กาญจนบุรีที่อำเภอไทรโยคนะคะ ที่นี่ค่ะ ที่บ้านภูฟ้านะคะ ซึ่งก็เป็น บ้านพักริมแม่น้ำนะคะ ที่มีหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นบ้านแนวล้านนา หรือจะเป็นนอนแพแบบนี้นะคะ อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีบ้านที่เป็นแนวล้านนาโมเดิร์นก็มีนะคะ แต่ที่น่ารักมากๆก็คือจะอยู่ติดริมแม่น้ำเลย แม่น้ำแควน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เพราะว่าโดนโอบล้อมไปด้วย ขุนเขานะคะ แล้วก็ธรรมชาติแหวกไม้นะคะ ก็ได้ความรู้สึกแบบว่าธรรมชาติสุดๆเลย เดี๋ยวตอนสายๆกว่านี้ค่ะเดี๋ยวไปล่องแพกันด้วยเล่นน้ำกันยังปะ
เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ 24 ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก 7 วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
สวัสดีค่ะ อยู่มิเชลนะคะ แล้วก็เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอไทรโยคนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังดูแม่น้ำแควน้อยอยู่นะคะ ที่บ้านภูฟ้าค่ะ ก็ที่บ้านภูฟ้าก็เป็นที่พักนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ อยู่ริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่พักให้เลือกหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์ล้านนา หรือว่าจะเป็นบ้านแพนะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านแบบสไตล์ล้านนาโมเดิร์นก็มีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวพิชจะพาทุกคนไปเดินดูนะคะ ว่าบรรยากาศของบ้านภูฟ้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ กิจกรรมที่นี่ก็จะมีล่องแพนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันตอนสายๆนะคะ แล้วก็มี ถ้าตอนเช้าๆตื่นมานะคะ นอกจากจะได้ดูดดื่มนะคะ เสียงแม่น้ำนะคะ แล้วก็เสียงธรรมชาติ ก็จะมองเห็นเนี่ยนะคะ ว่ามีคนเขาจับปลากันนะคะ เหมือนแบบ คล้ายๆใช้อวนนะคะ เดี๋ยวรอดูได้นะคะตอนเช้าๆใครที่อยากเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูสิ เขียวไปหมดเลย เป็นสิ่งที่กรุงเทพไม่มีแน่นอน
Believe we were meant to see in the dark. If you don't, then I'll be there.
นี่ก็คือลานลำไยนะคะ เอาไว้ทานอาหารเช้ากัน มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ ชั่วโมงละ50 บาท ครึ่งชั่วโมง 30 นี่นะคะก็จะเป็นบ้านที่ออกสไตล์ล้านนาอยู่ทางด้านขวานะคะ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ รอบๆนี่ก็จะโอบไปด้วยต้นไม้ภูเขานะคะ ธรรมชาติล้วนๆ โหเก้าอี้ข้างหน้าก็น่ารักนะคะนั่งชิล นี่นะคะในห้องนี้ก็จะ ค่อนข้าง VIP นิดนึงก็คือจะสวยกว่า ห้องด้านในนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็ข้างในก็จะเป็นไม้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งเตียง ก็สวยทีเดียวเลย แล้วก็จะเห็นวิวเนี่ยเปิดออกไปเห็นวิวเลย ดีจัง นี่นะคะคือบ้านภูฟ้าค่ะบรรยากาศชิลๆนะคะอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยนะคะแล้วก็ปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบตอนเช้าๆนี่ก็สามารถมองเห็นหมอกได้ด้วยนะคะหมอกเต็มเลยก็ใครที่สนใจนะคะอยากมาพักที่นี่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์คนเต็มตลอดนะคะเพราะฉะนั้นต้องจองล่วงหน้านิดนึงนะคะบรรยากาศของบ้านภูฟ้า เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะแล้วก็ คนที่มาเป็นหมู่คณะเพื่อนฝูงนะคะแบบมากันเยอะๆไม่ว่าน่าจะมันนะแล้วนอนบ้านแพอย่างเงี้ยนะคะแพริมน้ำหรือว่าถ้าเป็นสัมมนามาก็น่าจะ work เหมือนกันค่ะเพราะเขามีเวทีมีอะไรอย่างงี้ให้ด้วย เงียบสงบ ร่มรื่น นี่นะคะก็มีขับรถเล่นกันแถวนี้ก็เลยมาเจอสะพานนี้แล้วก็จะข้ามไปดูฝั่งนู้นนะคะฝั่งอุทยาน ไทรโยคนะคะก็เจอเห็นวิวตรงสะพานสวยดีก็เลยแวะจอดมาดูวิวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ใครที่ชอบถ่ายรูปมิดว่าจุดนี้น่าเป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปออกมาน่าจะสวย พอมองลงไปนะคะก็จะเห็นว่ามีจุดที่ไว้ขึ้นแพนะคะหลายๆจุดด้วยกันเลยกิจกรรมยอดฮิตของกาญจนบุรีนั่นก็คือการล่องแพพูดแล้วเราไปล่องกันบ้างดีกว่าไหมคะ ไปล่องแพกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เร็วๆเร็วๆเรานั่งเรือไปนะคะเพื่อไปขึ้นแพ ไปล่องแพกัน ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาชิดแพที่เราจะไปล่องกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกวุ่นวายดีนะคะตอนขึ้นแพนิดนึง ก็เขาบอกให้นั่งบนแคร่นะคะอย่ายืนกระจุกเป็นที่เดียวกันเดี๋ยวจะอันตรายเดี๋ยวแพจะพลิกได้
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้